วันนี้เราจะมาอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะทุกคนกวาดลงไป ใบมะกรูดตะไคร้ พริกเฮากระเทียมเฮาตำแล้วแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็ คั่วใส่ไก่แล้วเราก็เติมน้ำปลาร้าเราลงไป อ่อมไก่ ใส่ผักชีลาวนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนตัวค่ะบัดนี้ คั่วให้ไก่เรามี รสหอมๆ ให้มีกลิ่นไหม้หม้อ หลังจากนั้นเราก็สิมาเติมน้ำเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลยนะคะชูรสก็ โอ้โอ้โอ้พ่อพ่อจะพ่อพ่อพ่อ หอม ขนาดบ่ทันได้ไก่เราหอมแล้วก็แห้ง แล้วได้ที่หอมเตะจมูกแล้วเราก็เติมน้ำลงไปนะคะทุกคน เติมน้ำลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็สิอุบฝาไว้กะว่าไก่เปื่อยเนาะค่ะ เราก็สิมาปรุงหม้อเรา ค่ะ จึ๊บ เติมน้ำลงไปแล้วเราก็คนอีกเทื่อหนึ่งค่ะทุกคน บัดนี้เราก็ ขวดๆๆนี่ลงเราก็ปล่อยให้เพิ่นฟดไว้นี่ล่ะค่ะบัดนี้ เดี๋ยวเราจั่งสิมาใส่ผักใส่หยังเนาะไก่เราก็คั่วแล้ว เรียบร้อยแล้วเวลาเราเติมน้ำจั่งสิบ่คาวเนาะค่ะเราต้องคั่วไก่ให้หอมๆก่อนเนาะค่ะ สุกได้ที่แล้วจ้าใส่ผักน้ำเราก็แห้งลงแล้วเนาะค่ะ ใส่ผัก ไก่ใส่ผักชีลาว บ่ต้องเอาผักเปื่อยมากเด้อค่ะ ผักยุบผักหยังเราก็เอาขึ้นเลย เพราะว่าเปื่อยหลายก็บ่แซ่บ นี่ค่ะอ่อมเราก็อย่าไปใส่น้ำหลาย โล่งน้ำก็บ่แซ่บ น้ำน้อยหลายก็บ่แซ่บต้องเอาพอดีพอดีนะคะ ซิมแล้วเด้อค่ะนี่ซิมแต่ก่อนบ่ทันได้ใส่ผัก ก็แซ่บโอเคเลย อยู่ที่ปลาแดกเราเนาะค่ะแซ่บบ่แซ่บ อ่อมก็ ว่าตำบักหุ่งก็ว่าไปปลาแดกแซ่บนี่ตำจั่งใดก็แซ่บ ตำบักหุ่งเฮ็ดหยังก็ช่าง แนวอยู่แนวกินคือกัน ตอนสุดท้ายเราก็นี่ค่ะใบแมงลักเรา ก็บ้านเราก็ผักอีตู่ ผักอีตู่ลาวผักอีตู่ไทยมันก็คนละอย่างเด้อค่ะ บ้านเลยความหอมพู้นเนาะ <laughs> นี่แหละอ่อมไก่ ผักเรายุบอิหยังเรายุบแล้วก็ถือว่าสุกโอเคนะคะที่เข้ามารับชมกัน คลิปนี้ ก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะก็สิเฮ็ดแล้วก็สิอุบแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะอ่อมไก่ใส่ผักชีลาว ของแซ่บอีสานบ้านเราเด้อค่ะอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวหรืออ่อมเนื้อไปจั่งซั้นพ้อกันคลิปต่อไปค่ะคลิปนี้ ขอตัวลาก่อน